ประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะ และแน่นอนนะคะถ้าพูดถึงวิจารณ์เลขเด็ดแล้ววันนี้เรามาวิจารณ์เลขเด็ดทุกสำนักดังกันค่ะ และสำหรับใครที่ติดตามรายการอาจารย์ส้มวิจารณ์เลขเด็ดนะคะ เข้าไปกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube อาจารย์ส้มเซียนหวยวิจารณ์เลขเด็ดตัวไหนจะมาแรงที่สุดนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วลงทะเบียนรับความรวย รวยพร้อมกันด้วยชุดรวมชุดรวยจากเลขเด็ดทุกสำนัก ไม่ว่าจะเป็นสมหวังล็อกสำเร็จ ผังเลขล็อกฝันเป็นจริง รวยสักทีเลขมงคลและบังเอิญ แน่นอนนะคะสำหรับ 7 สำนักดังนี้ ใครอยากจะปราบเซียนเลขรอบนี้มีเฉลยสำหรับใครที่บอกเลยว่า ซื้อหวยซองอยู่แล้ว ซื้อทุกงวดนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะซื้อหน้าไหนยังไงดี บอกไม่ถูกวันนี้นะคะ เปิดจองฉบับออนไลน์ค่ะสำหรับสมบัติรวยสักทีเลขมงคลและบังเอิญ ปราบเซียนเลขนะคะ ใครที่อยากได้7ตัวนี้นะคะก็รอกันเยอะ 3 2 ค่ะอ่ะ 3 4 นะคะ และสุดท้ายตัวนี้เลขดังนะคะ เลขดังก็จะมี 2 4 นะคะ 5 2 5 3 นะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นรวมชุดรวยสรุป 7 สำนักค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ 7 เล่ม 7 เล่มดังนี้ สมหวังล็อกสำเร็จผังเลขล็อกฝันเป็นจริงรวยสักทีเลขมงคลและบังเอิญ 7 เล่มนี้ปราบเซียนค่ะ ทักไปที่ Line @500 rvhnc ID Line ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ต้องมีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ หรือกดลิงก์สีฟ้าด้านล่างนี้ ลิงก์สีฟ้าๆค่ะ กดเข้าไปแล้วกดเพิ่มแชมป์จาก 7 สำนักดัง 2 เลขที่มีความนิยมที่สุดในเมืองไทยนะคะ สมหวังล็อกสำเร็จผังเลขล็อกฝันเป็นจริงรวยสักทีเลขมงคลบังเอิญ มีจำหน่ายแล้วค่ะที่ VIP ค่ะ ทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @500 rvhnc 7 เล่มนี้พร้อมสรุปให้ทันที เพียงแค่กดเพิ่มเพื่อนและก็ทักเข้าไปพิมพ์คำว่าซองเลขนะคะ 7 เล่มนี้ตัวไหนเด็ดๆ ดัง ๆ วันนี้อาจารย์เอาแชมป์ชนแชมป์ของงวดที่แล้วมาฝากค่ะ แชมป์ของงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้เขาวางให้เป็น 5 9 2 นะคะสำหรับแชมป์ของงวดที่แล้ว ประชันแชมป์อีกคน อันนี้ก็คือเป็นแชมป์ชนแชมป์นะคะ ก็คือมีแชมป์ในแต่ละงวดที่ให้แบบถูก 3 ตัวตรงนะคะ อย่างน้อยๆ3ตัวตรงหรือ 2 ตัวนะคะ ก็จะเป็นแชมป์ของงวดที่แล้วเลยนะคะ แชมป์ของงวดที่แล้วดูซิว่ามาชนกันจะได้เป็นเลขอะไรค่ะ ก็จะมี 9 7 0นะคะ ปรากฏว่าแชมป์อีกฝั่งหนึ่งมี0นะคะ แต่ตัวที่เหมือนกันสังเกตดูให้ดีๆนะคะ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยมีเลข 9 ที่รู้สึกว่าสองฝั่งเนี่ยเลขเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็ซื้อดักไว้เลยค่ะ 94 นะคะ บางคนบอกว่าอาจารย์ 52 ก็ได้นะคะ แต่แชมป์เนี่ยเขาให้ 94 เป็นตัวดักทางไว้ และอีกหนึ่งตัวค่ะสำหรับแชมป์งวดที่แล้ว 970 งวดนี้เขาให้ 970 งวดที่แล้วนะคะ 445 กับ 648 งวดที่แล้วนะ งวดนี้วาง 970 ค่ะ ดูสิว่างวดนี้จะให้ตัวไหนค่ะสำหรับงวดนี้วาง 70 79 เลขดังนะคะ มีโอกาสออกนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือ 75 ค่ะสำหรับส่วนตัวอาจารย์ส้มงวดนี้เนี่ยเทคะแนนไปที่ฝั่งนี้เลยนะคะ ฝั่งขวานี่เลย0เนี่ยมีโอกาสส่วนเลข 9 นะเลข 9 ที่เขาชนกันเนี่ยเท่าที่ดูก็คือ 9 92 95 94 น่าสนใจมากๆนะคะโดยเฉพาะ 79 แชมป์ชนแชมป์รอบนี้ 592 ชนกับ 970 ฝั่งน้ำเงินหรือฝั่งแดงจะมากันแน่งวดนี้อยากรวยวันนี้อาจารย์ส้มจัดให้เลยนะคะใครที่ชอบตัวไหนพิมพ์มาบอกอาจารย์ส้มที่ใต้คอมเมนต์แต่ใครที่อยากรวยรหัสรอบนี้อาจารย์ส้มวิจารณ์เลขเด็ด 5324 รหัสนี้4ตัวเอาไปรวยได้เลยค่ะ คัดพิเศษ7สามบังเอิญหรือฝันเป็นจริงก็ตามมาค่ะสำหรับสมหวังนะคะตัวแรกต้องบอกว่าโอ้โหสมหวังเขาวาง7งวดนี้นะคะฉบับสมหวังวาง7ให้แล้วก็มี7071ค่ะ2ตัววันหวยออกนะคะนอกจาก16ที่เป็นวันครูที่ดังแล้วและก็ยังมีวันหวยออก17ด้วยนะคะนอกจากเลขดังวันครูแห่งชาติแล้วนะคะอีก1ตัวแน่นอนก็ต้องเป็น70แล้วก็1ค่ะ701บางคนบอกว่าอาจารย์704 491 480 701 จะสลับแบบไหนก็ได้แต่ว่า3ชุดนี้คัดมาให้จาก7สำนักดังสมหวังล็อกสำเร็จผังเลขล็อกฝันเป็นจริงรวยสักทีเลขมงคลและบังเอิญใครที่อยากได้7เล่มนี้7สำนักดังนิตยสารซองเลขที่มียอดขายอันดับ1ของเมืองไทยตอนนี้รับเลขเลยแต่ที่สำคัญวันนี้นอกจากจะได้เทียบเลขแล้ว3ชุดนี้ที่อาจารย์นำมาฝากสรุปแล้วเนี่ยเราจะต้องซื้อชุดไหนวันนี้ดาวเด่น3ตัวตรงและ2ตัวมาเปิดเผยที่นี่ที่แรกในรายการอาจารย์ส้มวิจารณ์เลขเด็ดงวดประจำวันที่17มกราคม2566ค่ะและแน่นอนใครที่ดูอยู่5324รหัสรวยของงวดนี้ท่องไว้จนกว่าหวยจะออก17มกราคมจะต้องจำให้ดีจำให้ขึ้นใจมี5มี3มี2มี4 4ตัวนี้แหละจะรวมชุดรวยให้ทุกคนได้รวยเงินล้านกันค่ะและ3ตัวตรง526ก็ซื้อดักทางไว้ทุกตัวทั้งไปทั้งกลับทั้งหลัก10และหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ2ตัวตรงได้แบบนี้แล้วอย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่นะคะเพราะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเลขดังเหมือนกันในงวดนี้17มกราคมปี67หวยออกวันพุธขึ้น7ค่ำเดือน2รอบนี้ดูให้ดีๆเลข7จะมาไหมตัวสุดท้ายมอบโชคให้ในรายการอาจารย์ส้มวิจารณ์เลขเด็ดใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะใครชอบตัวนี้เหมือนอาจารย์ส้มขอกำลังใจหัวใจกันคนละดวงค่ะ2ตัวสุดท้ายขอมอบโชคให้ท่านผู้ชมได้แก่7และ4ค่ะ ถ้าอยากตามก็เอาไปรวยอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะแต่แน่นอนตอนนี้เลขที่ดังที่สุดเลขกระแสเลขที่ดังแล้วก็มาแรงบอกเลยว่ามีอยู่1ตัวนะคะเลขมาแรงค่ะนอกจากเลขสรุปจาก7สำนักดังแล้วหลายคนอยากรู้อาจารย์เลขมาแรงเนี้ยที่จะเป็นเลขดังคือเลขอะไรมีคนหลายคนถามนะว่าเป็นตัวไหนอยากรู้ใช่ไหมคะตอนนี้ถ้าอยากรู้ลองเปิดได้แล้วแต่ชอบจริงๆแต่วันนี้วิจารณ์เลขเด็ดทั้งทีก็จะต้องมีทีเด็ดมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนสำหรับใครที่ดูอยู่อยากจะได้หวยซองซื้อประจำอยู่แล้วสมหวังล็อกสำเร็จผังเลขล็อกฝันเป็นจริงรวยสักทีเลขมงคลและบังเอิญ7เล่ม7สำนักดัง7นิตยสารเลขที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดและเปิดมายาวนานที่สุดใน20ปี